เดินทางมาจากไหนอะพี่
ระยองครับ
ออกจากระยองกี่ทุ่มเนี่ย
5:40ครับ
จะไปถึงไหนครับนี่
จะไป มันจาขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ครับ
ทางมาจากไหนอะพี่
พัทยาครับ
จะไปไหนครับเนี่ย
จะไปอุดรครับผม
ออกจากพัทยากี่โมงอะพี่
ออกมาตั้งแต่5 โมงเย็นครับ นี่มาถึงนี่ก็5 ทุ่ม
อืม
โอ้ใช้เวลา ยาวนานมากครับ
ครับ คิดว่าจะไปถึงอุดรประมาณกี่โมงอะพี่
โอ้น่าจะถึงประมาณบ่าย 2บ่าย 3พรุ่งนี้นะครับ
อืม
น่าจะนู่นแหละครับ
ครับ
ไม่งั้นก็เป็นเย็นๆไปเลยครับ
อืม
จอดพักนอนยาวๆก่อนครับ
ครับ